ครับ
ก่อนจะครอบครองพื้นที่ดินนั้นน่ะมันมีวิธีการตรวจสอบตัวเองอย่างไรว่าที่ที่เราซื้อมันถูกต้องมันโอนได้มันสามารถทำประโยชน์ได้ในอนาคตที่ไม่ได้เราถูกหลอกมามันมีวิธีการสังเกตหรือว่าดูยังไงบ้างครับ
อืม คือประเด็นที่ดินเนี่ยนะถ้าเราจะตรวจสอบเราต้องไปตรวจสอบที่สำนักงานที่ดินนะว่ามีโฉนดไหมมีนสสามไหมที่ดินแปลงนี้โดยพาตัวคนที่จะทำนิติกรรมนะกับเรา
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืมจะขายเรานั่นแหละ
อาจะขายจะให้จะอะไรก็ตามไปด้วย
เสียเวลานิดนึงไปที่กรมที่ดิน
เสียเวลานิดนึงไปที่กรมที่ดินนะ
ครับ
แล้วเช็ครายละเอียดให้ดียิ่งถ้าติดอยู่กับเขตพื้นที่ของป่าสงวนอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปสำนักงานที่ดินแล้วก็ติดต่อผู้ที่เป็นอุทยานนะ
ครับ อืม อืม
ดูแลเขตพื้นที่
ครับ
ดูระวางทางอากาศด้วยฮะพอเราดูเราต้องไปติดต่อหน่วยงานของรัฐที่ดูแลป่าสงวนตรงนั้นนะว่าที่ระวางเนี่ยมันยิงแนวเขตเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ป่าสงวนไหมที่ดินแปลงนี้เพราะว่าถ้าเกิดทับซ้อนกันเนี่ยเราจะเสียเปรียบในการที่จะขอเงินคืนเพราะว่าเรา
ครับ ซื้อมาก็เสียเปล่า
เราซื้อตามเงินยากเสียหาย
ครับ มันก็มีการหลอกขายแบบนี้อยู่เหมือนกัน
โอ้เยอะแต่
เยอะเลยที่ลักษณะแบบไหนควรจะปฏิเสธในการซื้อเลยครับ
ที่ ที่อยู่ในภูเขา
ตามกฎหมายอืม
นะที่ดินติดกับที่ภูเขานี่ดูให้ดี
ครับ
ดูให้ดีเพราะว่า
อันตราย
อันตรายอะ
ครับ
ลงเงินไปสองสามล้านสี่ห้าล้านเนี่ย
อืม
<laughs> พอไปเป็นที่ป่าสงวนปุ๊บก็เรียบร้อยครับจบเลยครับ
<laughs> จบเลย อืมอืม
แม้ว่าออกโฉนดมาแล้วก็ตามนะ
ครับ
อยู่ในเกาะ
อ่ะที่มีเกาะส่วนตัวแบบนี้ครับ
ต้องดูว่ามีโฉนดจริงไหมมันจะเป็นโฉนดปลอมหรือเปล่าเพราะที่เกาะเนี่ยเป็นที่สาธารณะนะสมบัติของแผ่นดินอยู่แล้วนะนอกจากว่ารัฐจัดให้เป็นการเฉพาะในการจัดสรรที่ดินนะหรือคณะกรรมการจัดสรรที่ดินเนี่ยได้รับอำนาจจากประมวลกฎหมายที่ดินนะให้จัดสรรนะ
อืมครับ อืม ครับ ครับ อืม
ถึงจะสามารถที่จะออกโฉนดได้คือเขาอยู่มานานนะและรัฐเห็นว่าเป็นประโยชน์
ครับอ่ะภูเขาเกาะมีอะไรอีกครับที่ต้องห้าม
หนองน้ำนะที่ที่ใกล้หนองน้ำนะคือในการทำนิติกรรมทุกครั้งเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยและตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินแปลงนั้นว่าหน่วยงานเหล่านั้นทราบหรือไม่ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้เขตมีภาพถ่ายทางอากาศมีเอกสารหลักฐาน
หนองน้ำ อ่า อืมครับ ครับ อืม ครับ อืม
มั่นคงไหม
ครับ
นะสอบถามทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
อืม
ด้วยความห่วงใยใส่ใจด้วย บี Herb
Baan Baan TV